อ่ะ กลับมากันอีกแล้วครับพบกับผม NEKOSHI นะ แล้วก็ The Witch House นะครับ ก็ตอนนี้คือเป็นเวลาที่ผมสามารถหาได้คือเป็นเวลาว่างเวลาเดียวนะ แล้วก็มันก็คือเวลาตีสี่นะครับ <laughs> เออว่างจังเลยเวลาแบบนี้ ก็นะ ก็อันนี้ก็อาจจะเป็นหวัดหน่อยๆนะ เสียงก็ไม่รู้ทำเสียง อือหือหมุนซะเสียงเสียงเพลงหายเลยนะ ก็คุณคุณแมวแล้วก็นะ Go where only one eye is open นะครับ คือไปทางที่ตาเปิดข้างเดียวนะ แล้วจะไปทางไหนวะ นี่นี่ก็ปิดสองข้าง นี่ก็หลับตา หลับตา หลับตา แล้วก็ลืมตา เอ้า เฮ้ย มันไม่มีตาข้างเดียวนี่วะเอ้ย มันเหมือนกับ มันเหมือนกับเป็นตานี่วะนี่บ้าน นั่นไง บ้า หลับตาข้างนึง เปิดข้างนึง ใช่วะ เอ้ยมองอีก มอง มีมองด้วย อืม เสียงมาแต่ไกลเลยครับ อืม มีหนามนะ หนามหนามหนามเออเป็นหวัดแล้วไม่ยังจะนอนดึกอีกคนเรา อุ้ย อะไรเมื่อกี้ ต้องไปดูครับ เห็นอะไรแปลกๆต้องไปดู อ่า สร้างเสียงในห้องข้างๆนะ ห้องอะไรวะ สร้างเสียง โอ้ กล่องเพลง เสร็จเราเปิดเลย ตึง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 จะมีผีไหมเนี่ย มีมีผูหมูเอ้ย ไม่ใช่หมูผีเดี๋ยวไม่มีผีมีมีผีผีหมีครับหมีผีผีออกไปเลยดีกว่า เฮ้ย เอ้า อะไรอ่ะ เอาอะไรวะ ออกมาก็โดนยิงครับ มันไม่ไปห้องนั้นแล้วกัน Blue eyes is Blue eyes see the score นะครับ บอกว่าตาสีฟ้ามองเห็นนะ Blue eye a painting black hair her gaze far into the distance มองไปที่ไกลๆนะ แล้วก็อันนี้ก็มองไปไกลๆนะ อันนี้ก็มองไกลๆ มองไกลๆ มอง มอง แล้วก็ต้องทำเสียงไงวะ อ๋อ เคาะมะละกอ เอ้ย ฟักทอง มะละ ไหน ตุบ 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 เคาะอีก เยโด เปิดแล้ว อุ้ย ห้องนี้อะไร ไม่รู้ ไม่รู้ อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งตอบใช่ครับ แต่ว่าผม ถ้าไม่รู้ต้องอย่าเพิ่งครับ ใจเย็น ดูเบอร์กี้เลโซฟา blonde hair แม่มี woman อันนี้ก็คือ อ่ะ ฉันสามารถเป็นดวงอาทิตย์ได้ ฉันสามารถเป็นทรายก็ได้นะ ฉันสามารถเป็นนกก็ได้นะ ฉันเป็นอะไร ผู้หญิง ไม่ไม่ไม่ นกเป็นผู้หญิงได้ไงหรอ บ้าเลย ผู้ชาย อืม ไม่ใช่คน กระจก ก็ไม่ใช่ครับ ต้นไม้ อย่าไปคิดถึงเลย แล้วก็อี เออว่ะ นาฬิกาเปล่าวะ ดวงอาทิตย์ก็นาฬิกาแดด อ่า ทรายก็นาฬิกาทราย อ่ะ นกก็เป็น เห็นปะไอ้นั่นอ่ะ เขาเรียกว่าอะไร นาฬิกากุ๊กกูอ่ะ ไอ้กุ๊กกู กุ๊กกูนะ กุ๊กกู กุ๊กกู ใช่แน่เลยครับ ใช่จริงด้วย ได้อะไรมา Queen Key ครับ เฉลยเนี่ย มีการเฉลยให้เราด้วย แล้วเราจะสร้างเสียงห้องนี้เนี่ยครับแม่งไปดีกว่า เฮ้ย ตกใจมัน อะไรของคุณวะ ไม่มีไอเทมอะไรน่าใช้ครับ เฮ้ย โอ้ผู้หญิงคนนี้มันมองมาทางนี้ครับ เอ้ยเอ้ย เอ้า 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 โอ้ไม่ได้ save ด้วย ใหม่ครับ เอาใหม่ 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 รู้วิธีแล้ว ไอ้ผู้หญิงคนนั้นมันหลอกอะครับ มัน ไอ้ที่บอกว่าอะไร ตาสีน้ำเงินอะมองเห็นอีกฝั่งหนึ่งก็คือไอ้ผู้หญิงต้องมีสักคนแหละครับ ที่ มองเห็นไอ้ผนังอีกฝั่งหนึ่งมันต้องมีทางใช่ป่ะ เอออะไรประมาณนั้นแหละ อ่าอันนี้รู้แล้วต้องตอบนาฬิกาก็ตอบไปเลยดีกว่า yeah ถูกต้อง อ๋อเสียงเริ่มจะไม่ไหวแล้วอย่างนอนแล้วนอนดึกป่วยก็ยังจะนอนดึกคนอะไรรู้ ยิ่งงยิ่งเหรอเฮ้ย อะไรวะ ต้องคุยจนมันพังครับ ตกมาดีวะ ตกมาดีวะ เอาเอ้ามันเปลี่ยนรูปแบบอ้าวดันเก้าอี้ได้ ใช่เบยครับ ไม่เปิดเว้ย เฮ้ย เอาตกใจอีกแล้ว อันนี้ไม่ใช่ครับ ถ้าเกิดมองตรงมาทางนี้ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นว่า เป็นว่า เป็นว่า เรามา save ก่อนดีกว่านะ เดี๋ยวห้องนี้ มันเปิดกล่องเพลงไม่ได้เว้ย หวัดดีกระจก มันเปิดกล่องเพลงไม่ได้เว้ย Play the music box with twelve twelve เหรอ อันบอกว่าเป็นกุญแจนะ ที่หมุนได้ มันหมุนได้ อ่ะ small music box music อ่ะมันขาดกุญแจ ไม่รู้กูใส่ครับ กุญแจ กุญจงกุญแจตรงกุญแจกูใส่หมด ออกไปได้ไหมทีนี้ ต้องลองครับ เย็ดรอดด้วย ใช่เบยครับทีนี้ อ่ะ อ่าอันทำนี้ก่อนก่อนดีกว่านะ Blue Eye see the score ครับ อืม เราต้องมาดูกันว่าทีนี้ว่าอันไหนคือ Blue Eye นะ ฟักทองนี่มันมองทางนี้เปล่าวะ ฟักทองนี่มันมองทางนี้ครับ ไปดูครับ เปิดเดี๋ยวเปิดมั่วๆเดี๋ยวก็โดนเองอะ เอ้า ไม่ใช่ครับ อันถัดไป เล่นกันอย่างนี้เลยนะ ถ้าเกิดไม่ใช่ก็อันถัดไป อ่า นี่ อันนี้ อ่า อืม ต้องมี เอ้า โดนกินอีกแล้ว อันไหนแล้วทีนี้ ไม่รู้ว่า ตายแบบรุ่นตายขั้นยิ่งใหญ่ครับ Blue Eyes เหรอ โอ้ ดอกไม้ ไม่ใช่เว้ย อันนี้เปิดยังวะ เปิดแล้ว เออ อันนี้ ไปเลยไอ้หนู เย้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เชี่ยตกใจหมดเลยแม่งขนลุกเลยแม่ง โอ้ปิดไฟในห้องด้วยเหี้ย เสียงก็ทำเสียงสูงไม่ได้แต่ เป็นว่าคือเราต้องรีบเปิดเราต้องรีบไปครับไอตัวนี้แหละไอเนี่ย ไอนี่แหละ ไอตัวตัวปัญหาครับ โอ้ย ตกใจหมดแล้วตอนนี้รู้แล้วไม่มีคำว่ากลัว อ่ะออกเอ้า เอ้า เปิดไม่ได้มันต้องเป็นแนวนี้สินะช่วงเกมแบบนี้ต้องเป็นแนวนี้ก็คือเราต้องอ้อมมาทางนี้นะ แล้วก็เอาเดินไม่ได้อีกก็คือต้องขึ้นมานี่แล้วก็ตอนนี้แล้วก็ทางนี้ทางนี้ทางนี้แล้วก็ขึ้นมาทางนี้ครับ ว่ามาคุยกันนี่วะ อ่ะเดี๋ยวลองลองทำทีละอย่างนะแต่แรกคือไปคุยกับไอ้ป้ายนาทีก่อนนะ หนีก่อนต้องหนีก่อน เอา เอา ทำร้ายทารุณกันเลยเลยนะมาเอาใหม่เอาใหม่ อันนี้ไปคุยกับป้ายนะ Destroy the painting แล้วกูจะทำลายได้ไงอ่ะกูไม่มีอะไรเลยอ่ะมาตัวเปล่าอ่ะ เป็นว่าผมเห็นรูปหนึ่งที่มันตกอยู่ครับผมจะไปลองทำลายนะ มา มาเลย Sheet music ขึ้นไป ขึ้นไป ไม่ใช่รูปนี้ไป อ๋อต้องเผาผ้าเหมือนในอีฟป่าววะเผาผ้าแมรี่ แมรี่เธอเธอกำลังจะตายเธอกำลังจะตาย โอ้ยบ้านหลังนี้มัน freaky มากมัน มัน spooky ด้วยมันแบบมันยังไงโอ้ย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  tear down ผ่านแล้วผ่านแบล ผ่านแบล save เลย save เฮ้ยโอ้ยเฮียกูตกใจสัตว์ ขอโทษครับที่พูดไม่สุภาพนะแต่ว่ามันตกใจจริงๆมันหยุดไม่ได้ละ เอ้ยเสียงก็ ต่ำซะเหลือเกินนะเสียงอืม อืมไม่เหลือละ อ่ะอันนี้ก็มี sheet music ครับ music score เป็นโน้ตนะที่อ๋อเป็นเป็นใบกระดาษที่ไม่มีตัวโน้ตอะไรเลยนะแล้วก็จะ Blue Eye see the score โอ้ตาสีฟ้าแล้วเมื่อกี้มันตาสีฟ้าเหรอวะ ไม่รู้ เป็นว่าเรา save แล้วนะเราก็จะ ตกใจอีทหารบ้านี่ปืนปืนปลอมปืน อ๋อเปียโน เปียโน I study ครับอืมจะลองดีไหมเนาะลอง people have different ก็คือ อ่ะมาพากันเลยดีกว่า แต่ละคนมีสีตาไม่เหมือนกันนะ เราสามารถดูได้จากนะ เฮ้ย อ๋อ เราจะสามารถศึกษาได้จากผู้หญิงในแต่ละเชื้อชาติดังนี้นะครับ ผู้หญิงนะ ตาสีของตาของผู้หญิงนะครับ จะจัดตามผมของเธอนะ สี four hair color ผม ผมสีมีสี ผมมีสีสีนะครับ ก็คือมีสีเงิน สีดำ และสีทอง สีแดงนะ ตาก็มีสีสีเหมือนกัน ก็คือสีน้ำตาล สีเขียว สีฟ้า และสีแดงนะ silver คนผู้หญิงที่ผมสีเทานะครับ จะมีตาสีแดง แล้วก็ตาสีน้ำตาลนะ ผู้หญิงที่มีผมสีบลอนด์หรือผมสีแดง อะไรวะ กดผิดหรือเปล่าวะ อ่านต่อ อ๋อ พอมาอ่านนี้แล้วมันจะไปทำอันถัดไปได้ คุณต้องเล่นครับ เล่นครับ เอ้า ลูเชียส ลูเชียส มึงตามมาเอาเปียโนทุบหัวกูตรงนี้เลยเหรอสา เสียงไม่มี โอเค ผมมีโน้ต ผมต้องใช้โน้ตเพลงเล่นเลยนะ อ่ะ เอ้า เยี่ยม คราวนี้มันยิ่งใหญ่กว่าเดิมด้วย โดนกินเลยทีเดียว นะ เป็นบ้า ตกใจหุ่นบ้านี่อีกแหละ นึกว่าคนยืนนะ ตาดาดาตาตาดาดาดาตาตาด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 าอ่า you need to play คุณต้องเล่น เล่นเลย plays ไม่เล่น โอ้วะ เปียโนมาเล่นของมันเองครับ แล้วก็ อุ้ย เย้ได้ king key มาแล้ว ล็อกนะ make sound in four room อ๋อ ต้องทำเสียงในสี่ห้องก่อนนะครับ แล้วมันถึงจะเปิดให้เราได้นะ มา และอีกห้องเดียวเท่านั้น ตกใจตูดเอ้ย โอเค เฮ้ย มึงยังไม่ไปอีกเหรอ คุณครับ ใจเย็นครับ คุณ คุณ คุณเนโกชิครับ คุณต้องใจเย็นนะครับ แล้วก็ค่อยเล่นเกมนี้ คุณอย่าเพิ่งใช้อารมณ์ใน อ่า นาฬิกาดังอีกครั้งแล้ว หืม อ่า ประตูเปิดแล้ว ได้ หืม What the heck หัวคน หัวขวด ไม่รู้ ผมไม่อ่านอีกห้องนึงแล้ว ผมไปแล้ว เฮ้ย เชี่ย ตกใจหมดเลย สำหรับ part นี้นะก็ อืม ก็คงจะยังไม่จบเพียงเท่านี้ครับ ผมไปต่อ ไอ้บ้า แล้วจะพูดทำไม ผู้หญิงกำลังเศร้านะครับ คุยกับมันเลย แหวนของฉันไม่อยู่ที่นี่ เฮ้ย ตกใจหมดเลย ตกใจหมดเลย ประตูเปิดไม่ได้ ต้องอย่าเปิดครับ ประตูไหนเปิดได้ เราต้องไม่เปิด ต้องมุดเข้าไปดูนะ อ่ะ อ่านไปไดอารี่กัน ฉันไม่ชอบความป่วยเลยอ่ะ เพราะว่าฉันทำออก ทำให้ฉันออกไปที่นี่ไม่ได้ ออกจากที่นี่ไม่ได้ ออกไปข้างนอกไม่ได้ ทำให้ไม่มีใครรักฉัน ชีวิตกูช่างน่าเศร้าครับ ดึกดื่นมันก็ต้องมาเล่นเกมหลอนๆนะ ถ้า จูออนไม่ได้เล่นครับแหมต้องรอต่อ What the fuck เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นกับห้องนี้เนี่ยทีเนี้ย อย่าเพิ่งดูครับ เราไป save ก่อนนะ ไม่งั้น กูจะไม่ไปไหนทั้งสิ้นนะ ต้องไป save บอกมันบอกว่าได้ยินเสียง เฮ้ย มึงยังไม่ไปอีกเหรอ เก็บได้ไหม อ่าฮะ save แล้ว แล้วก็เก้าอี้ล้มหมดแล้วครับ แล้วก็มีเปียโน เปียโน อ่า เราจะ เราที่เราจะมองเข้าไปในนี้ครับ อย่านะ ไม่ ไม่เอาหน้าผีนะ ไม่เอานะ อ๋อ อุ้ย ห่านเป็ด เย็ดเด้ เย็ดโดปีโป้ teleport ลงไปครับ มันบอกมีบันไดด้านล่าง บันไดเป็นด้านล่างก็จะตรงไป อย่านะ อย่าตกใจนะ เอ่อ ตามลูกศรไป อ่า เหยียบ เหยียบแล้วไป เห็นว่าถ้าเกิดมีอะไรเกิดขึ้นกูจบ part นะโว้ย นี่ เฮ้ย มีอะไรเต็มเบยอ่ะ ดับไฟครับ เดี๋ยวไฟไหม้นะครับ ระวังฟืนระวังไฟนะหนูหนู ห้องนี้มีแต่โครงกระดูกนะ เฮ้ย กระดูกเต็มเลย <laughs> ถ้าใครคือแบบ อุ้ย ถ้าบอกบอกอยู่ได้เลยนะ เขาเรียกว่าอะไร หน้าผี เออ หน้าผี หน้าผีเต็มเลย ห่านเป็ด ได้ซี่โครงมาแล้ว you get เอ้า ได้ตะเกียบสีทองครับ What the เฮ้ย เฮ้ย ไม่รู้ไป ล็อก ล็อกอีก เฮ้ย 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 สมอง สมองไป สมอง สมองไปหมดแล้วครับ เสียงก็ไปด้วย ไปพร้อม เฮ้ย save พี่แมว พี่แมว เฮ้ย พี่แมว กูได้อะไรมาวะ โอ้ย เฮ้ย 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 ไปแล้ว ไม่อยู่แล้ว ขึ้นก็ได้วะ โอ้ย หุ่นนี่แม่งก็ตามมาถึงนี่เลยทีเดียวนะครับ อ่ะ ไป save save พี่แมว พี่แมว โดเรมอน โดเรมอนพอก มันจะตอบอย่างนี้ มันจะตอบเราอย่างนี้นะ แล้วก็จะ อ่ะ ผมได้กระดูกมาแล้วครับ ใช่แหวนคุณเปล่าครับ ไม่ใช่ว่ะ อ่า จะเข้า เอ้า ล็อกแล้วเหรอ เอ้า เอาไงทีนี้ มุดเข้าไปครับ อะไรวะทีนี้ เอาเป็นว่าสำหรับ part ที่สามของ The Witch House นะครับ ก็ขอจบไปเท่านี้แล้วกันนะ เสียงไม่รู้ไปแล้ว ไม่รู้จะได้นอนหรือเปล่าเนี่ย สงสัยต้องไปเรียนต่อเลยครับ ไม่ได้นอนครับ อ่ะ สำหรับ part นี้ก็ขอจบเพียงเพียงเท่านี้นะครับ เอ้ย จบแล้วกันแล้วกันเนาะ จบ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  อ่ะ สวัสดีครับ หันมาดิ ยูล่าจัง หันมานี่หน่อย อ่ะ สวัสดีครับ